มะเร็งลำไส้ใหญ่มีอาการยังไงคะ การที่อุจจาระเราผิดปกติ แล้วก็ปวดท้องบ่อยๆ ใช่มะเร็งลำไส้ใหญ่ไหม กังวลจังเลยค่ะ มาดูวิธีการรักษาด้วยนะคะว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ มะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ หลายคนก็คงจะ กังวลว่าตัวเองเป็นไหม บางครั้งก็ขับถ่ายผิดปกตินะคะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะ ซึ่งมะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นสาเหตุการตายอันดับสามเลยนะคะของประเทศไทยเรานะคะ สาเหตุของมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็ไม่ทราบแน่ชัดนะคะ อาจจะเป็นการผิดปกติการกลายพันธุ์ของยีนก็ได้นะคะ หรือบางคนก็มีลำไส้อักเสบเรื้อรังนะคะ ทำให้เกิดแผลบริเวณลำไส้เรื้อรัง ปวดท้องเรื้อรัง ก็จะอาจจะกลายเป็นมะเร็งลำไส้ได้นะคะ อีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ถ้ารับประทานอาหารที่มีไขมันสูงนะคะ อาหารที่มีกากใยต่ำก็จะทำให้เป็นสาเหตุของการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้นะคะ สาเหตุอีกอย่างนะคะ ก็พฤติกรรมการขับถ่ายเปลี่ยนไปค่ะ ก็คืออาจจะมีลักษณะของท้องผูกสลับกับท้องเสียเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุทำให้ กระตุ้นให้เกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้นะคะ ซึ่งมะเร็งลำไส้ใหญ่มีอยู่สี่ระยะนะคะจำง่ายๆระยะแรกเลยเนี่ย มันจะมีก้อนมีติ่งที่ในลำไส้นะคะ แล้วเซลล์ที่ผิดปกติน่ะยังอยู่ในผนังลำไส้อยู่ยังไม่กระจายไปไหนนะคะ ส่วนระยะที่สองจะเริ่มเข้าไปลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อนะคะ คือออกจากลำไส้ใหญ่แล้ว ส่วนระยะที่สามนะคะ ก็จะกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองบริเวณใกล้เคียงค่ะ พอระยะที่สี่เนี่ยคือกระจายไปอวัยวะอื่นนะคะ มีทั้งตับปอดก็คือไปไปทั่วแล้วนะคะ อันนี้คือระยะที่สี่ค่ะ สำหรับอาการของมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ก็เป็นสัญญาณเตือนที่เราอาจจะต้องระมัดระวังถ้าเรามีอาการผิดปกติ ดังต่อไปนี้นะคะ ก็ให้สงสัยไว้นะคะ อันแรกอาจจะมีถ่ายอุจจาระเป็นมูกนะคะ สลับกับเป็นเลือด ลักษณะอุจจาระเป็นรีบๆเป็นเส้นนะคะ แปลกๆนะคะ บางครั้งก็เป็นท่อนๆ หรือบางครั้งก็เป็นรีบๆเล็กๆนะคะ ท้องผูกสลับกับท้องเสีย เวลาปวดอุจจาระนะคะ เวลาเบ่งอุจจาระเนี่ยก็เหมือนเบ่งไม่สุดนะคะ มันถ่ายอุจจาระไม่สุดยังอยากจะถ่ายอยู่นั่นแหละนะคะ บางครั้งก็รู้สึกปวดท้องมีท้องอืด แน่นอึดอัดท้อง มีแก๊สในกระเพาะตลอดเวลาเงี้ยค่ะ จะรู้สึกอึดๆอึดอึดอัดนะคะ อ่อนเพลียน้ำหนักลดสำหรับการวินิจฉัยของแพทย์นะคะ ก็จะมีการสวนแป้งนะคะ หรือแบเรียมอินิมานะคะ และอันที่สองก็เป็นการทำ ซี ที นะคะ ซึ่งเป็นการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ไปดูบริเวณลำไส้นะคะ อันที่สามก็เป็นการส่องกล้องนะคะ ซึ่งการส่องกล้องเนี่ยหมอก็จะใช้บ่อยมากเลยนะคะ ถ้าเราส่องเข้าไปครั้งแรกปุ๊บ ถ้าหมอเห็นเป็นโพลิปเป็นติ่งเล็กๆเนี่ยหมอก็จะตัดออกให้ตอนนั้นเลยนะคะ คลิปติ่งนั้นออกนะคะ ถ้าเป็นยังไม่เยอะนะ เป็นซึ่งการส่องกล้องเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากนะคะ ส่องเข้าไปทางรูทวารก็จะทำให้เห็นลักษณะของลำไส้ทั้งหมดเลยค่ะ มีติ่งตรงไหน มีแผลตรงไหน มีก้อนตรงไหน หรือลักษณะการเกิดโรคบริเวณส่วนใดของลำไส้นะคะ จะเห็นครบหมดทุกอย่าง การรักษานะคะก็จะมีการผ่าตัดค่ะ ถ้าเป็นยังไม่เยอะมากนะคะ หมอก็จะผ่าตัดบริเวณที่ เกิดเป็นเนื้อร้ายนั้นทิ้งเลยนะคะ หรือถ้าเป็นติ่งเล็กๆก็คลิปเฉพาะติ่งนั้นออกก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะส่งชิ้นเนื้อตรวจว่า โพลิปติ่งชิ้นเนื้อนั้นน่ะ มีเซลล์มะเร็งหรือไม่นะคะ ถ้าเป็นแบบเยอะๆเห็นชัดเจนว่าลำไส้ตรงเนี้ยมันเกิดเป็นเนื้อร้ายแน่นอนแล้วหมอก็จะผ่าตัดออกให้นะคะ บางคนอาจจะต้องเปิดถุงหน้าท้อง คือให้อุจจาระออกทางหน้าท้องก่อนนะคะ แล้วก็การรักษาอันต่อไปก็คือการทำ เคมีบำบัดหรือการใช้คีโมนั่นเองค่ะ ซึ่งการใช้คีโมเนี่ยก็จะทำให้เซลล์ที่เป็นเนื้อร้ายเนี่ยอ่อนตัวลง บางครั้งก็ใช้หลังผ่าตัดนะคะ พอตัดออกปุ๊บเราก็ใช้คีโม ซ้ำอีกนะคะ ซึ่งจะนัดเป็นระยะเพื่อให้ บริเวณเซลล์เนี่ยมันไม่เจริญเติบโตต่อนะคะ แต่การให้คีโมบางครั้ง ถ้าบางคนเป็นเยอะๆนะคะ หมออาจจะให้ก่อนผ่าตัดก็ได้ เพื่อให้ก้อนนี้มันยุบลงฝ่อลงก่อนที่จะผ่าตัดทำให้ผ่าตัดง่ายขึ้นนะคะ อันที่สามคือการฉายแสงค่ะ ซึ่งการฉายแสงก็จะเป็นการให้พลังงานสูงๆ เป็นแสงพลังงานสูงๆนะคะ ไปโฟกัสตรงที่เป็นเนื้อร้ายทำให้เนื้อร้ายไม่เจริญเติบโตต่อไปนะคะ ส่วนมากการรักษาในระยะที่หนึ่งกับระยะที่สองก็คือเป็นระยะที่หนึ่งที่ว่าเป็นเฉพาะในลำไส้นะคะ ระยะที่สองเนี่ยเป็นเข้าไปในชั้นกล้ามเนื้อเนี่ยเราจะใช้วิธีผ่าตัดค่ะ ส่วนระยะที่สามจะใช้วิธีคีโมและฉายแสงนะคะ คือไปที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วนะคะ แต่ระยะที่สี่ก็รักษาแบบประคับประคองค่ะ คือลุกลามไปอวัยวะอื่น คือทั้งตับทั้งปอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องประคับประคองคือรักษาตามอาการนะคะ จะใช้ทั้งคีโมทั้งฉายแสงด้วยก็ได้ค่ะ แต่ก็ถ้าเหนื่อยมากก็ต้องดูอาการอื่นๆร่วมด้วยนะคะ มาดูการป้องกันดีกว่าค่ะ ทำอย่างไรเราจะไม่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ แต่แรกๆเลยการป้องกันที่ดีที่สุดในอายุ ห้าสิบ ปีเนี่ยควรจะมีการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะมีการคัดกรองโดยตรวจอุจจาระนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีอาการคลับคล้ายคลับคลาจะเป็นไม่เป็นสงสัยสงสัยเนี่ยไปหาหมอได้เลยนะคะ หมอก็จะส่องกล้องให้ส่องทางรูทวารนะ เราก็จะรู้ว่าเราเป็นไม่เป็นนะคะ รู้เร็วรักษาเร็วหายเร็วค่ะ หลายคนมากนะคะ ที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่และรักษาได้หายได้ด้วยค่ะ หายง่ายด้วยหายแล้วแบบสดชื่นกลับมาเป็นปกติได้เลยนะคะ อันต่อมาเรื่องพฤติกรรมการรับประทานอาหารนะคะ ควรจะรับประทานอาหารที่มีกากใยสูงๆค่ะ พวกธัญพืชนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นไขมันสูงนะคะ ก็จะลดการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ทานผักทานผลไม้เยอะๆ พวกธัญพืชก็ได้ค่ะ แล้วก็อาหารที่มีต้านอนุมูลอิสระเยอะๆนะคะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ลดภาวะเครียดนะคะ ลดการเกิดโรคมะเร็งได้ด้วยค่ะ รักษาน้ำหนักตัวค่ะ อย่าปล่อยให้น้ำหนักตัวขึ้นเกินไปนะคะ ถ้าน้ำหนักตัวมากๆสูงๆเนี่ย โอกาสเป็นโรคก็เยอะขึ้นนะคะ ถ้าเราสงสัยว่าเราจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่หรือเปล่านะ ทำไมเหมือนปวดท้องท้องอืดแน่นอึดอัดท้อง ขับถ่ายผิดปกตินะคะ ลำไส้แปรปรวนก็สามารถไปหาหมอ แล้วก็สะกิดหมอนิดนึงว่าอยากส่องกล้องนะคะ เพราะว่าหมออาจจะ ให้ส่องกล้องแล้วก็จะได้รู้โรคนะคะ จะได้รักษาให้ทันเวลาค่ะ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตนเองค่ะ จากละม่อมกล้าหาญพยาบาลหลานย่าโม พยาบาลเวชปฏิบัติครอบครัวปริญญาโท มหาวิทยาลัยมหิดล คลินิกเขาพญาปราบ ตำบลตะขบ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา สวัสดีค่ะ